วันนี้เขาแซวอี ลีลาวดี เขาแซวน้องอีกแล้วเด้อ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ฉันย้านฉัน อันนั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาอีว่าอีกแล้ว เอาเว้าแบบนี้เด้อ เขาอันนั้นมา เขาถามหลายอย่างนั่นแหละ เอามาเป็นการแซวกันนี่ เอา FC ฝากให้แซวก็แซวนะ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนี่ย ห่มสั้นก็มีหลายสีหลายสั้นเด้อ คุณแม่ทอนเงินนะจ๊ะ คุณแม่ทอนเงิน ไม่ใช่คุณหมอทอนเงินนะ เพราะมันหลายสีนะพี่น้องเอ้ย ก็ซ่างมันเถอะ คนผู้งามเฮ็ดจั่งใดก็งาม คนผู้ฮ้ายเฮ็ดจั่งใดก็ฮ้าย คนใจดีทำยังไงก็ใจดี ขนาดเขาเว้าเซิงกะด้อกะเดี้ยก็ <laughs> พู้นน่ะ <coughs> โอ้ย หัวมีลีลาเด้จักหน่อย <laughs> พู้นน่ะ อุ้ย เว้าก็เว้ามาโลด ลิ้นตายแต่ห่มหั้นแหละ เว้าก็เว้ามาลีลา มาลีลาหลาย เอา พี่น้องเอ้ย หั้นละเด้อพี่น้องเด้อ เอา บัดนี้อันพระเอกฉันอยู่ไสล่ะหือ <laughs> บัดนี้อีแซวเป็นทางการแล้วอี อย่าเครียดติ เราเตือนท่านแล้ว <laughs> เขาแซว หาแซว ก็แซวไปเนี่ย เอาอย่างนี้นะผู้จัดการ อันหม่องที่ดินบ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก แล้วก็บ่ต้องเฮ็ด บ่ต้องสร้างดอก อันคันเสี่ยวฮักกันแล้วนั่น ไล่เสี่ยวบ่อยู่นำ ฮอดเสี่ยวสวนหมากแตงพู้น <laughs> อ้าว อันผู้จัดการก็อยู่บ้านเสี่ยวไปเลยพู้นเด้ เขาแซวมานี่ ผู้จัดการก็เลยว่า เออ เดี๋ยวผู้จัดการสิลองแซวเบิ่งหั้นล่ะ แต่ว่ามันสิไปบ่ไปฮู้ เสี่ยวเอ้ย <laughs> เอ้ย คันเจ้าของฮักเฮานั่น ไปนอนนำพ่อใหญ่ฮอดเสี่ยวอยู่นำสวนพู้นเด้อ <coughs> เดี๋ยวเราปล่อยให้เราคลอดลูกอยู่บ้าน เลี้ยงลูกอยู่บ้าน อันไปอยู่นำสวนหมากแตงนำฮอเสี่ยวพู้นเด้อ <laughs> เฮ้ย เขาว่าจั่งซี้ เฮาก็เลยถามเขาว่า เอ้า แล้วก็คือบ่ให้อยู่นำกัน อยู่นำกันบ่ได้ เออ เดี๋ยวฮอเสี่ยวอีหึงอีหวง <laughs> โอ้ย พี่น้องเด้ ปานนั้นเด้อ ปานนั้นพู้นเด้อ เออ เพราะฉะนั้นแล้วนั่น ให้เสี่ยวหั้นนะไปอยู่นำสวนพู้นโลดนะ โอ้ ปานนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เขาแซวมาอี อาซันก็เลยว่า เออ เดี๋ยวซันอีแซวอีถามมันดูว่ามันอีไปอยู่สวนหรือมันอีอยู่นำซัน <laughs> มันหังบอกว่ามันอีไปไสมันอีนำซัน <laughs> มันอีนำสั้นย้อนมันว่า อีมันกุยอูเฮาสั้น <laughs> โอ้ยว่าสั้นว่าขายมันไปอยู่นำหัวเซลบ่ได้อ้อ เฮาว่ามันอีขี้คร้าน มื้อเดียวลูกหาให้แล้วก็ ลูกผู้จัดการให้แล้วก็เซล <laughs> มาแม่แล้วว่ามายามดาวมาจักเที่ยมาแม่แล้ว มันยังอีกแล้ววะ <laughs> มาซื้อเฮาออกมาเฮาได้เซลเอ้ย <laughs> โอ้ยอีตายแล้ววะมันก็อีว่าผู้จัดการเองเด้อมันน่ะ มันนี่มันไปเฮ็ดมึงแต่งแล้วก็ เซลเอ้ยมันยังอีก <laughs> บัวบาน บัวบานก็อีว่าซั่นโกโลโกโลแล้วเซาบ่ได้จักเที่ยนะ เดี๋ยวก็บัวบาน จักโมงแล้วสิกลับมาบ้านน่ะ มากวยอู้ให้ได้เป็นหยังสินอน <laughs> มันก็สิว่าเฮ้ยกูบ่ไปแล้วอยู่สวนน่ะกูก็อยู่นี่แหละ <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้หยอกกันซื่อๆเด้อ มันไปเท่าบ่ได้อ้อนั่นมันอีว่าเฮาอี แล้วก็บ่มีผู้ใดกวยอู้มันเนาะมันอีว่าเฮาอีตุ้มเด้อมันย้อนเฮาอีตุ้มเด้อ เอา FC บอกนี่นะเนาะ FC บอกเฮาไล่เซียวไปอยู่สวน <laughs> เฮาไล่บัวบานไปอยู่สวนนำหัวเซียว <laughs> เฮาก็ไล่ แบบนี้นะเด้อเซียวเอ้ยเขาหาบอกเฮาไล่เขาบอกว่าบอกเฮาโตไปอยู่สวน <laughs> เขาบอกเฮาไล่เซียวพุ่นว่าไปอยู่สวนน่ะ พุ่นเด้อ เฮาก็ไล่ <laughs> เขาบอกว่าเฮาไล่ตัวเฮาก็ไล่แล้วไปแม่เซียว <laughs> ไปอยู่สวนหุ่นรถ <laughs> เฮากลับไห้เด้เดี๋ยวเฮาไปอยู่หั่นน่ะ อยู่หั่นแหละ อยู่จนรอเฮ็ดบ้านนะเด้อ อ๋อผู้จัดการนี้มีแนวโน้ม วันนี้เสาร์แล้วเสาร์เซลแล้วบ่เนี่ย มีแนวโน้ม โน้มคือน้ำนองมันลวดดอนเขาโหดเด้อ <laughs> มีแนวโน้มว่ากำลังหาดูนั่นแหละที่ดงที่ดิน ว่า <coughs> ตอนเฒ่าตอนแก่ตอนโอ้ยพี่น้อง ฉันก็เฮาแล้วเด้อเนี่ย อัน ใบเกิดฉันนั่นก็ <laughs> เอาใบเกิดฉันนั้นแซงคิวบัวบานไปแล้วอีก แต่ว่าหน้าตานั้นแท้มันตกอันดับบัวบาน หน้านี่แฮซื้อเอาอี ซื้อเอาจมูกนี่เฮาก็ซื้อเอา <laughs> ซื้อเอาก็ซื้อเสียซื้อแสงนะซื้อเอาหลายเติบ <coughs> บัวบานนี้เขาช่วยหาวอน <laughs> เขาช่วยหาวอนแต่หาสั้นนี่บ่ซื้อเอานี่ฉันก็ขี้ลายก็บัวบานเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นเราต้องบัวบานเนี่ยเขาอยู่ยงคงกระพันนี่เพราะว่าผู้จัดการนี่ มันบ่ได้อยู่ยงคงกระพันเพราะว่า ลอกคราบคือต้นเปื่อยนี่ <laughs> ลอกคราบคือต้นเปื่อยนี่เด้อ ดั้งเดิมกับผู้จัดการนี่ก็ฮู้แนว เดี๋ยวนี้แฮผู้จัดการก็ผอมลงหน่อยนึง แล้วก็มันอีโน่นนี่นี่นั่นนิดหน่อยนั่นนะ เพราะว่ากินกาแฟ ดื่มกาแฟ มันยากอีพี่น้อง มันยาก อันได้กินกาแฟนั้นแฮ นอนอยู่บ่ได้ก็พุ้นเด้อ <laughs> กินกาแฟนะ มันยาก น้ำลายหยดพุ้นเด้อ ยาก อย่าว่าซั่นเถอะ มันยาก อดเอาก็อดบ่ได้อะพี่น้องเอ้ย ดื่มกาแฟไปจักระยะหนึ่ง แล้วก็ดื่มน้ำตาม เฮารู้อยู่ว่าเฮ็ดซะแล้วนะ เฮาก็คันบ่ได้กินก็ มันก็ออมหอม ออมหอมเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ได้เป็นซั่น ฉันก็บอกหัวนะมื้อหนึ่งไง เธอไม่ต้องต้มกาแฟนะ อยู่ในบ้านเนี่ย เธอไปดื่มที่ร้านเลย เพราะว่าฉันได้กลิ่นแล้วฉันก็อยากนะ ว่าหัวไอ้ <laughs> มื้อนี้หัวก็ตื่นมื้อเช้ามานั้น กินข้าวเสร็จแล้วเพิ่นก็ฮู้เด้อ ไปร้าน ไปนั่งดื่มกาแฟอยู่ร้านพู้นนี้ ดีโตนหัวไอ้พี่น้องเอ้ย คันไล่หัวไปดื่มกาแฟนอกบ้านซุมื้อได้ก็ได้ <laughs> บัดนี้พ่อมึงเอ้ย โหเด้ <laughs> โอเค ดื่มก็ดื่มนะ บัดนี้เฮาบ่ได้ดื่มกาแฟดำไหม กาแฟดำมันอีแรง มันอีแรงกว่ากาแฟอันนี้เด้ <coughs> แก้วหนึ่งก็ฮู้เด้อ หัวใจเต้นแรง ตึก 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 พุ้นเด้อ หัวใจเต้นแรง คันเฮาใส่น้อยมันก็บ่แซ่บนี่นะ บ่ได้ ผู้จัดการเนี่ยดื่มแบบบ่ใส่น้ำตาล บ่ใส่น้ำตาลเลย ถ้ากาแฟดำก็กาแฟดำไปเลย เพราะว่า <coughs> อันนี้แฮ ชงนี่แฮ ช่วงผู้จัดการมานั่นแฮ ผู้จัดการอวบเด้อพี่น้อง อวบ ขาก็มักใหญ่ ท้องก็มักใหญ่ เพราะว่ากิน มันไปบวมน้ำมาจากสวีเดนนะ บวมน้ำ แล้วบัดนี้ก็มาดื่มกาแฟแด่ นอนแด่ นู่นนี่แด่ เลยน้ำหนักก็เลยลดลงหน่อยหนึ่ง <laughs> หน่อยหนึ่ง เติบหนึ่ง ต่อ โอ้ย เปิดหน้าต่างเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย เปิดหน้าต่างเอาความเย็น ถ้าซั่นนั่นแหละเฮ็ดคลิปบ่แล้ว มันฮ้อน มันฮ้อน บัดนี้ สองมื้อสามมื้อ ผู้จัดการก็ดื่มเทื่อหนึ่ง ดื่มเทื่อหนึ่ง ทิ้งช่วงไปสามมื้อเด้อ ซั่งหาดื่มมื้อนี้อีก <coughs> มันยากนะพี่น้องเอ้ย ฉันอยากกาแฟหอม หอม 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 ย่างลุไปลุมา ลุไปลุมา <laughs> โอ้ย งึดตัวเอง งึดตัวเอง อ้าว ต่อ มันนั่นแหละ จวดๆ อีกจักมื้อสองสามมื้อ คันมันไห้อันนี้แล้วก็อีเซาเด้ มื้อเว้นมื้อก็ <coughs> สองสามมื้อเฮ็ดหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดหนึ่ง เดี๋ยวอีค่อยๆ ลดเอา แล้วอีกอย่างหนึ่ง ซั่นก็ อันนี้ถ้ามันหม้อกล้องเกินมันก็ใหญ่อยู่ แต่ให้ขยับออก อันนี้ก็ประมาณศอกหนึ่งเลยนะ ศอกหนึ่งนะ มันศอกหนึ่งแล้วมันหม้อ มันขยับออกไกลๆ มันก็บ่ค่อยนั่นปานใด หานั่งเห็นแบบโตๆ เบิดน่ะ มันก็บ่ใหญ่ บ่ใหญ่หลายปานใดดอก <coughs> ไปจิบน้ำมาแล้วพี่น้องเอ้ย คอแห้ง <laughs> คอแห้ง เบิ่งไปเบิ่งมาก็จักคือเฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> บึดหนึ่งเด้อ